สวัสดีครับ ติดตามโดนัลด์ทรัมป์จากมะนิลาฟิลิปปินส์วันนี้วันสุดท้าย ไปร่วมประชุมทั้งผู้นำอาเซียน และวันต่อมาคือวันนี้เป็นการประชุมสุดยอดของผู้นำเอเชียตะวันออกที่เรียกว่า East Asian Summit ครับ ดูลีลาเนื้อหาของโดนัลด์ทรัมป์นี่จะเห็นชัดเจนเลยครับว่าตัวตนที่แท้จริงของทรัมป์คือการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ทรัมป์เคยเรียกตัวเองว่า unpredictable คือไม่มีใครคาดการณ์ผมถูก แปลว่าทรัมป์ไม่มีจุดยืนอะไรที่แน่นอนครับ มาเอเชียครั้งนี้นี่ใช้วิธีการที่หวาน ภาษาดอกไม้ ปากหวาน เอาใจทุกคน ที่ใครเคยคิดว่าพอมาเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนี่จะต้องทะเลาะกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็กล่าวหาชี้นิ้วต่อว่าต่อขานจีนว่าเป็นประเทศที่เอารัดเอาเปรียบสหรัฐมาตลอด ใครที่เคยไปเปิดคลิปฟังทรัมป์ตอนหาเสียงด่าจีนแล้วก็ไม่เชื่อครับว่ามาถึงจีนปั๊บนี่น้ำเสียงเปลี่ยนไปเลยจริงๆ เกือบจะเรียกว่าจูบปากกันกับสีจิ้นผิง และพอมาที่ฟิลิปปินส์ดูเตอร์เต้ผู้นำฟิลิปปินส์ซึ่งก็คาดการณ์กันก่อนหน้านี้ครับว่าดูเตอร์เต้เจอทรัมป์นี่จะต้องมีเรื่องที่จะต้องจ้องหน้ากัน และจะต้องมีการพูดจาที่ปะทะคารมกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเตอร์เต้นี่บอกปัดอเมริกาเลยครับ บอกว่าคุณกลับบ้านได้ เราไม่ต้องการคุณ เพราะว่าคุณมาพูดจาถากถางเสียดสี ต่อว่าต่อขานเรื่องนโยบายปราบปรามยาเสพติดของฟิลิปปินส์ ก่อนที่ทรัมป์จะออกจากอเมริกาเพื่อจะทัวร์ห้าประเทศ สิบสอง วันนี้ ดูเตอร์เต้ประกาศเลยครับว่าถ้าทรัมป์เอ่ยปากพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนในนโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลดูเตอร์เต้แล้วก็ดูเตอร์เต้บอกผมจะบอกทรัมป์เลยว่าคุณหุบปากคุณหยุดพูด เราก็นึกว่าสงสัยทรัมป์จะแย่แล้ว และก่อนหน้านั้นก็มีข่าวออกมาว่าทรัมป์อาจจะไม่ไปฟิลิปปินส์ก็ได้ คือบินจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นเสร็จก็ไปจีน และก็มาที่เวียดนามเพื่อประชุมเอเปกเสร็จ แล้วก็ข้ามฟิลิปปินส์กลับบ้านไปเลย ไม่ไปร่วมประชุมกับผู้นำอาเซียน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงแล้วก็ยุ่งแน่ แปลว่าสหรัฐนี่ตัดทิ้งอาเซียนและไม่สนใจเอเชีย แต่ว่าพลิกกลับครับ ทรัมป์ตัดสินใจไปฟิลิปปินส์ และไม่ใช่ไปเฉยๆนะครับ มีการต่อหนึ่งวันด้วย คือวันนี้ เดิมทีนี่จะไปแค่วันเดียว จับไม้จับมือแถลงการกับอาเซียน และก็ อาจจะอยู่สักไม่กี่ชั่วโมงร่วมกับผู้นำอีสต์เอเชียที่มาจากรัสเซียจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมไปถึงแคนาดาเนี่ย แต่ปรากฏว่าทรัมป์อยู่ครับ อยู่จนครบ หนึ่งทำให้คนคาดไม่ถึงแล้ว สองก็คือว่าพอจับไม้จับมือกับดูเตอร์เต้นี่พูดจาภาษาดอกไม้กันเลยครับบอกแม่เราซีกันเราพูดกันรู้เรื่องเลย มีหนำซ้ำ ดูเตอร์เต้ก็ยังร้องเพลงในงานดินเนอร์เมื่อสองคืนก่อน ในการเลี้ยงรับรองผู้นำจากทั่วโลก ร้องเพลงดังด้วยครับเป็นเพลงรักของฟิลิปปินส์ ร้องเสร็จนี่ดูเตอร์เต้บอกว่านี่ผมร้องเพราะว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์สั่งให้ผมร้องนะครับ ก็เลยมีบรรยากาศของความเป็นกันเอง ถามว่าและปิดประตูคุยกันสองคนเนี่ยคุยกันเรื่อง นโยบายปราบปรามยาเสพติดนโยบายละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ดูเตอร์เต้สั่งวิสามัญฆาตกรรมคนหลายพันคนภายใต้นโยบายนี้หรือเปล่า ตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าไม่มีการพูดเรื่องนี้ แต่ต่อมาทำเนียบขาว ก็ออกข่าวว่ามีการเอ่ยถึงเรื่องนี้แต่เป็นการเอ่ยผ่านผ่านครับ ชัดเจนเลยครับว่าทรัมป์ยอมดูเตอร์เต้ ชัดเจนด้วยครับว่าตอนอยู่เมืองจีนเนี่ยทรัมป์ก็ยอมสีจิ้นผิงครับ เพราะว่าตราบเท่าที่ทรัมป์จะได้ประโยชน์อะไร เช่นไปจีนนี่ก็สามารถจะขายเครื่องบินพาณิชย์ให้หลายร้อยลำให้กับรัฐบาลจีนทรัมป์นี่คือเซลส์แมนชัดๆพอขายของได้อย่างอื่นนี่เป็นลำดับรองลงมาเลย เรื่องของ South China Sea ทะเลจีนใต้เหมือนกัน ทำเป็นเอ่ยปากที่เวียดนามนะครับว่า ถ้ามีอะไรที่ผม จะสามารถไกล่เกลี่ยได้ระหว่างคู่กรณีในปัญหาทะเลจีนใต้บอกผมด้วยนี่บอกกับผู้นำเวียดนาม ผู้นำเวียดนามรีบออกแถลงข่าวเลยนะครับว่าเราได้พูดจากับจีนแล้ว และเรากับจีนก็ได้ตกลงกันแล้วว่าจะหาทาง แก้ปัญหาอย่างสันติ จะหาทางให้จีนกับเวียดนามร่วมมือกันในการพัฒนาทรัพยากรในทะเลจีนใต้ พูดอย่างนี้แปลว่าคุณทรัมป์ไม่ต้องมายุ่งคุณทรัมป์ไม่ต้องอาสามาเป็นคนกลางเพราะว่าจีนไม่พอใจแน่ จีนก็สงสัยคลางแคลงอยู่แล้วครับว่าอเมริกาช่วงหลังเนี่ยมาใกล้ชิดอยู่กับเวียดนามเนี่ยเพื่อที่จะจับมือกับเวียดนามต้านจีน เช่นเดียวกันกับที่ทรัมป์ประกาศนโยบายเกี่ยวกับอินโดแปซิฟิก ไม่ใช่เอเชียแปซิฟิกนะครับ เปลี่ยนจากเอเชียแปซิฟิกสมัยโอบามามาเป็นอินโดแปซิฟิกอินโดก็คืออินเดียนี่แหละครับทรัมป์ต้องการดึงอินเดีย มาจับมือกับญี่ปุ่น จับมือกับเกาหลีใต้และก็ยังดึงเอาออสเตรเลียมาเป็นพันธมิตรเพื่อจะต้านอิทธิพลของจีนในเอเชีย การดึงอินเดียเข้ามานี่มีความหมายสำคัญ อินเดียกับญี่ปุ่นช่วงหลังนี่จับมือกันครับ เราเห็นภาพที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะญี่ปุ่นเนี่ยไปจับมือกับนายกรัฐมนตรีนรินทราโมดีของอินเดีย และญี่ปุ่นก็จะไปสร้างรถไฟความเร็วสูงชินกันเซ็นให้กับอินเดีย เพราะอินเดียไม่เล่นกับจีน เรื่องการสร้างรถไฟความเร็วสูงที่จีนมาสร้างให้ประเทศแถวนี้ ลาว ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินเดียต้านครับ เพราะว่าจีนเนี่ยในนโยบาย One Belt One Road นั้นได้สร้างทางที่เข้าไปบริเวณชายแดน แนวทางจะไปที่ปากีสถานซึ่งก็จะมาเกี่ยวข้องกับชายแดนอินเดียกับปากีสถานที่เป็นคู่กรณีกัน อินเดียไม่เอานโยบาย One Belt One Road ของจีน ญี่ปุ่นก็แน่นอนครับไม่ถูกกับจีนอยู่แล้ว เรื่อง One Belt One Road ญี่ปุ่นก็ลังเลพอสมควร ฉะนั้นเห็นภาพไหมครับว่าอเมริกาดึงเอาญี่ปุ่นกับอินเดียเนี่ยจับมือกันเพื่อที่จะสร้างเป็นพันธมิตรใหม่ โยงไปถึงออสเตรเลีย และแน่นอนอาเซียนทางใต้นี้ เห็นดูแผนที่จะเห็นภาพเลยครับว่า อเมริกาจับอินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และอาเซียนเนี่ยมาเป็นพวกเพื่อจะสกัดอิทธิพลของจีน ถามว่าจีนรู้ไหมจีนก็ต้องรู้แน่นอนครับ ฉะนั้นจีนก็รู้ว่าจะต้องปรับนโยบายของตัวเอง ต้องไม่สร้างความระแวงสงสัยในหมู่ประเทศในเอเชียด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย ญี่ปุ่นก็มีปัญหากันอยู่ กับเกาหลีใต้ช่วงหลังจีนก็สนิทกันมากยิ่งขึ้น กับอินเดียนี่ต้องถือว่าเป็นไม้เหมือไม้เบากันมาตลอดเช่นเดียวกัน อินเดียก็ใหญ่ จีนก็ใหญ่ ช่วงหลังนี้อินเดียก็ขยายกิจกรรมทางกองทัพเรือในมหาสมุทรอินเดียข้ามมาถึงในแปซิฟิกด้วย ฉะนั้นคำว่าอินโดแปซิฟิกต่อไปนี้จะกลายเป็นเสาหลักอีกข้อหนึ่งของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ในแปซิฟิกและในเอเชีย น่าจับตาดูเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าเรามาสรุปว่าทรัมป์มาเอเชียครั้งนี้เนี่ยได้อะไร เขาก็ขายของได้ สองเขาก็สามารถมาสร้างภาพได้ว่าเขากับจีน เขากับฟิลิปปินส์ซึ่งมีใครมองว่าเป็นศัตรูกันเนี่ย โอ้ย พูดกันรู้เรื่อง ทรัมป์ก็เลยใช้ความเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ไม่เกี่ยวกับหลักการเดิมแล้วครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นสหรัฐอเมริกาที่มีมาตรฐานเรื่อง ประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน การใช้แรงงานทาสการค้าแรงงานทาสอย่างที่เคยทำมาตลอด อย่าแปลกใจนะครับ ถ้าหากทรัมป์จะสั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศ เร็กซ์ ทิลเลอร์สันเนี่ยให้ปรับลดความเข้มข้นของการตรวจสอบมาตรฐานว่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิมนุษยชน หรือการค้ามนุษย์ที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐทำรายงานมาตลอด วันนี้นโยบายต่างประเทศสหรัฐนี่กำหนดโดยทำเนียบขาว โดยโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่โดยทีมงานของกระทรวงต่างประเทศเดิม ที่แต่ก่อนนี้สมัยโอบามาก็ดีสมัยจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็ดีเนี่ยจะถูกกำหนดโดยทิศทางของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ที่จะยึดมั่นในกติกามาตรฐานของความเป็นประชาธิปไตยต้องมีเลือกตั้ง ต้องมีประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชน เข้าไปจับในการวางนโยบายกับประเทศต่างๆ ต่อไปนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทรัมป์มาครั้งนี้พูดเรื่องนี้น้อยมากเกือบจะเรียกว่าไม่แตะเลย แต่หันมาพูดเรื่องการค้า เพราะว่าทรัมป์ต้องการพิสูจน์ว่าเขาสามารถจะแก้ปัญหาดุลการค้าที่สหรัฐเสียเปรียบกับประเทศต่างๆเหล่านี้ และมาบอกกับทุกประเทศในแถบนี้ว่าเราพูดคุยกันทวิภาคีได้ คุณซื้อของอเมริกามากขึ้นหน่อย คุณทำให้ตัวเลขที่สหรัฐเสียเปรียบการดุลการค้านั้นลดลงลงหน่อย ผู้กับจีนไปจีนนี่ก็พาเอาคณะนักธุรกิจชุดใหญ่ ไปลงนามในข้อตกลงมากมายถึง สามสิบแปด ข้อตกลงระหว่างธุรกิจสหรัฐกับจีน รวมไปถึงการขายเครื่องบินของโบอิ้งถึง สามร้อย กว่าลำให้กับหน่วยงานกลางของรัฐบาลจีน ที่ซื้อเครื่องบินแล้วก็ไปแจกกระจายต่อให้กับสายการบินพาณิชย์ของจีนด้วย แน่นอนครับ เมื่อได้รับออเดอร์ใหญ่ขนาดนี้ทรัมป์ก็สามารถคุยได้ว่าเห็นไหม ผมทำสำเร็จในการแก้ปัญหาดุลการค้าแล้ว ผมพูดกับสีจิ้นผิงนี่รู้เรื่องมาก วิธีการที่น่าสนใจของสีจิ้นผิงจีนที่จะเอาใจทรัมป์หรือว่ากล่อมทรัมป์เนี่ยก็คือการจัดการต้อนรับทรัมป์อย่างอลังการ Red Carpet พรมแดงจริงๆ ถึงขั้นที่ปิดราชวังต้องห้าม ไม่ให้นักท่องเที่ยวไม่มีใครเข้าไปได้เลยในช่วงวันนั้น เพื่อให้สีจิ้นผิงและภรรยาเนี่ยพาทรัมป์และภรรยาไปเที่ยว เที่ยวกันแค่สี่คนนะครับ ราชวังต้องห้าม สี่คนไปเที่ยวทำให้ทรัมป์รู้สึกแล้วว่าโอ้โห คุณให้เกียรติผมขนาดนี้เลยหรือ คุณเล่นปิดราชวังต้องห้ามเพื่อให้ผมจะได้เดินดูอะไรก็ได้แล้วคุณเป็นไกด์ส่วนตัวให้กับผมเลยแล้วก็เล่าประวัติศาสตร์จีนให้ผมฟังด้วย ที่สนามบินที่ปักกิ่งวันที่ทรัมป์ลงนี่ เป็นภาพสวยสดงดงามทรัมป์ต้องรู้สึกประทับใจมากมีการสวนสนาม ให้เกียรติทรัมป์อย่างเต็มที่ สีจิ้นผิงรู้ครับ วิธีที่จะให้ทรัมป์ พอใจ happy ต้องเอาใจ เป็นการส่วนตัวต้องให้ทรัมป์เห็นว่าจีนต้อนรับทรัมป์อย่างมโหฬารทรัมป์ก็เลยคุยได้ครับนี่นะ มาเอเชียครั้งนี้ผมได้รับการต้อนรับแบบพรมแดงอย่างที่ไม่เคยมีผู้นำอเมริกาคนไหนเคยได้รับอย่างนี้เลย จะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่จีนก็คงกระซิบทรัมป์ว่าท่านครับ เราต้อนรับท่านอย่างชนิดที่ยืนยันได้เลยครับว่าไม่เคยมีผู้นำอเมริกาคนไหนมาจีนแล้วได้รับการต้อนรับขนาดนี้ แค่นั้นแหละครับทำให้ทรัมป์หัวใจพองโต ไปไหนมาไหนในการทัวร์ครั้งนี้ก็จะได้รับการต้อนรับลักษณะที่ทำให้ทรัมป์รู้สึกว่าเห็นไหม เห็นไหมว่าเอเชียรักผมเห็นไหมว่าเอเชียเชื่อในนโยบายของผม ฉะนั้นนโยบาย Make America Great Again ของทรัมป์เนี่ย ในใจลึกๆแล้วเนี่ยทรัมป์ต้องการให้เห็นว่าทุกคนให้เกียรติกับเขา ทุกคนมองว่าเขาเนี่ยสามารถจะจับมือกันได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่านั่นเป็นเรื่องของฟอร์มลีลาเท่านั้นเนื้อหานี่ดูให้ดีครับ ขณะที่ทรัมป์มาเยือนเอเชียแล้วก็บอกเลิก ที พี พี ที่โอบามาเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยทรัมป์บอกว่าต่อไปนี้อเมริกาจะทำธุรกิจค้าขายสองต่อสอง เราเจรจาทวิภาคีไม่เจรจาพหุภาคี พหุภาคีแปลว่ามีหลายประเทศมาร่วมกันทำให้อเมริกาเสียเปรียบ ซึ่งก็แปลกมาก อเมริกานี่เป็นอภิมหาอำนาจมาตลอด ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ได้ชื่อว่าไปเที่ยวกดดันใครต่อใครไปบังคับใครต่อใครต้องทำตามอเมริกาอยู่ดีๆทรัมป์บอกว่าโอ้ยพวกคุณเอาเปรียบอเมริกาพวกคุณแกล้งอเมริกาอเมริกาเสียเปรียบพวกคุณ ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างจะฟังไม่ขึ้นนะครับแต่ว่านั่นแหละเป็นการหาเสียงที่ทรัมป์ต้องพูดจากับคนอเมริกันที่เชียร์เขาคนอเมริกันที่เชียร์เขาก็ก็จะไม่ได้รู้รายละเอียดของนโยบายต่างประเทศเท่าไหร่ครับ เชื่อไหมว่าคนอเมริกันที่มีพาสปอร์ตเดินทางได้เนี่ยมี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนอกนั้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนอเมริกันไม่มีพาสปอร์ตคือไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศฉะนั้นทรัมป์พูดอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศคนที่เชียร์เขาจะเชื่อ โอ้ยเราถูกเอาเปรียบฉะนั้นผมเดินทางไปเนี่ยไปจับเข่าคุยกับผู้นำจีนผู้นำญี่ปุ่นผู้นำอาเซียนบอกต่อไปนี้คุณต้องเลิกเอาเปรียบอเมริกา ผมยังไม่เห็นผู้นำเอเชียคนไหนลุกขึ้นมาแย้งทรัมป์ว่าเอาเปรียบยังไง เอาเปรียบยังไงคุณต่างหากที่เอาเปรียบแล้วก็ใช้กฎกติกาอเมริกามากด บังคับประเทศต่างๆที่อเมริกาเสียดุลการค้านั้นเป็นเพราะปัญหาของอเมริกาเอง ไม่ใช่ปัญหาของคนอื่นแต่นั่นแหละครับ เรื่องของการเมืองที่ทรัมป์ใช้ก็จะบิดเบือนให้ตัวเองได้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าฟอร์มจับมือกับสีจิ้นผิงจับมือกับดูเตอร์เต้ให้ดูเตอร์เต้ครวญเพลงถ่ายรูปยิ้มแย้มแจ่มใสประกาศเลยว่าเราเป็นเพื่อนกันใครบอกว่าเราทะเลาะกัน แต่ว่าเนื้อหา ถึงแม้ว่าอเมริกาถอนตัวออกจาก ที พี พี แล้วเนี่ยที่เหลือสิบเอ็ดประเทศเขาก็ประชุมกันครับ ญี่ปุ่นก็ยังยืนยันว่าต้องเดินหน้าในการเปิดการค้าเสรี และก็จะเดินหน้าต่อไปขณะเดียวกันจีนก็ยังเป็นหัวหอกในเรื่อง อาร์ ซี อี พี ก็คือเขตการค้าเสรีอีกรูปแบบหนึ่งที่มีอาเซียนบวกกับประเทศคู่กรณีคู่ค้า ซึ่งจีนจะต้องผลักดันแน่นอนเพื่อมาทดแทนบทบาทอเมริกาในเรื่องของโลกาภิวัตน์ ตอนนี้โลกพลิกกลับแล้วนะครับอเมริกาซึ่งเคยสนับสนุนผลักดันให้คนอื่นเป็นส่วนหนึ่งของโลกาภิวัตน์ globalization วันนี้ทรัมป์ถอยจีนเข้ามาสวมรอยสบายสบายเลยครับกลายเป็นพี่ใหญ่กลายเป็นแกนนำของการค้าขายเปิดประตูกว้างยิ่งขึ้น แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าระหว่างมาเอเชียเนี่ย ตั้งแต่ก่อนออกนั้นทรัมป์ประกาศว่าหัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องเกาหลีเหนือ ต้องให้ประเทศต่างๆในเอเชียโดยเฉพาะจีนเนี่ยกดดันเกาหลีเหนือเพิ่มเติมเพื่อให้เกาหลีเหนือเลิกทดลองขีปนาวุธ แต่ดูเหมือนว่าในการแถลงข่าวเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของรูปแบบเท่านั้นเนื้อหาจริงๆไม่ได้มีอะไรเพิ่ม จีนก็ไม่ได้บอกว่าจะกดดันเกาหลีเหนือเพิ่มแต่ประการใด แต่ว่าที่ อาจจะดูเป็นลีลาของทรัมป์เช่นกันก็ทวีตจากเวียดนาม บนเครื่องบินก่อนจะลงเวียดนามว่า ทำไมคิมจองอึนจึงเรียกผมว่าแก่ หรือพูดง่ายๆคือไอ้แก่ ทั้งๆที่ผมยังไม่เคยเรียกคิมจองอึนว่าเป็น เตี้ยอ้วนหรือไอ้เตี้ยไอ้อ้วนเลย ผมเนี่ยทรัมป์บอกนะครับเขียนใน Twitter ว่าผมพยายามมากเลยที่จะเป็นเพื่อนของคิมหวังว่าคิมคงรู้นะและหวังว่าวันหนึ่งเราคงจะเป็นเพื่อนกันได้ เสียงก็เบาลงใช่ไหมครับ แม้กระทั่งตอนที่ไปปราศัยในรัฐสภาเกาหลีใต้ เสียงก็เบาลงในแง่ที่ว่าไม่ได้เรียกคิมจองอึนเป็น Rocket Man ไม่ได้ใช้วาทะในการชี้หน้าด่าแต่เป็นการส่งสารไปว่าสหรัฐพร้อมจะเจรจาแต่ถ้าไม่เจรจา เกาหลีเหนือก็จะอยู่ลำบากถ้าเกาหลีเหนือไม่ยอมระงับการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ พูดง่ายๆคือว่าทรัมป์ก็เล่นเกมประเภทปากหวานอีก ล้อเลียนล้อเล่นกับคิมจองอึน พูดเหมือนไม่ใช่ศัตรูกันพูดเหมือนว่าอยู่ซอยเดียวกันแต่ว่าหมั่นไส้กันเท่านั้น หมั่นไส้กันนี่ถ้าตบหลังตบไหล่พูดจากันได้ก็เป็นเพื่อนกันได้ฉะนั้นทรัมป์ก็เลยกลับลีลาว่าโอ้ย นี่คุณคิมทำไมคุณมาเรียกผมว่าไอ้แก่ old insulting นะนี่เป็นการสบประมาทผมนะ ผมยังไม่เคยเรียกคุณว่าเตี้ยอ้วน fat fat small short ที่ทรัมป์บอกว่าผมยังไม่เคยเรียกคุณว่าไอ้เตี้ยไอ้อ้วนเนี่ย ก็แปลว่าเรียกแล้วใช่ไหมครับ เกาหลีเหนือ ยังเงียบอยู่ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งทั้งที่ทรัมป์ก็ทวีตทั้งทั้งที่ทรัมป์ก็กล่าวปราศัยบอกว่าที่คิมจองอึน คิดว่าประเทศเกาหลีเหนือเป็นสวรรค์แห่งสังคมนิยมอย่างที่คุณปู่เคยตั้งเป้าหมายไว้วันนี้เกาหลีเหนือนี่เป็นนรก ฉะนั้นถ้าคุณไม่แก้ไขปัญหาและคุณไม่จับมือกับ ประเทศต่างๆเพื่อที่จะเลิกขีปนาวุธและหันมาจับมือกัน ประเทศคุณล่มสลายแน่นอนนี่คือสิ่งที่ทรัมป์พูด เราก็คาดว่าเกาหลีเหนือคงจะอัดกลับ ก็มีแต่ไม่เป็นทางการพูดผ่านนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เกาหลีเหนือบอกว่าทรัมป์เป็นคนบ้าทรัมป์พูดจาไม่รู้เรื่องทรัมป์พยายามจะ วอนหาสงคราม แต่นั่นไม่ได้มาจาก ผู้นำสูงสุด ฉะนั้นผมก็มองว่าพอทรัมป์พยายามที่จะบอกกล่าวกับจีนจีนสีจิ้นผิงคงกระซิบกับทรัมป์พอสมควรแล้วครับว่า อย่ากดดันเกาหลีเหนือต่อเลย ใช้วิธีการ พยายามใช้ ภาษาอ่อนลง ลองดึงออกมา ลองให้เกียรติคิมจองอึนมากขึ้นหน่อย ไม่แน่เขาอาจจะพร้อมเจรจาก็ได้ฉะนั้นเราจะเห็นน้ำเสียงจังหวะความเข้มข้นของทรัมป์เกี่ยวกับเกาหลีเหนือเบาบางลงไปเยอะครับ ฉะนั้น ไอ้แก่ถ้าพูดจาชาวบ้านนะครับไอ้แก่กำลังจะ ยื่นมือขอพูดจากับไอ้อ้วนและไอ้เตี้ย ส่วนไอ้อ้วนและไอ้เตี้ย จะเอายังไงกับไอ้แก่ เป็นเรื่องที่เราต้องดูกัน ว่าการเยือนเอเชียครั้งนี้จะทำให้ เตี้ยและอ้วนกับแก่ จะคุยกันได้หรือไม่โดยผ่าน พี่ใหญ่พี่สี พี่สีนี่ทรัมป์ไม่กล้าใช้คำ สมญานามหรือว่าคำล้อเล่นนะครับ ให้เกียรติกันจริงๆสีนี่ ตอนนี้ภาพออกมาเป็นผู้นำโลก ที่อยู่ระดับเผลอๆจะสูงกว่าโดนัลด์ทรัมป์แล้วครับ ครั้งนี้ทรัมป์อาจจะกลับบ้านประกาศชัยชนะ บัดนี้ข้าพเจ้าจับมือกับเอเชียต่อไปนี้เอเชียเป็นเพื่อนของฉันแล้ว แต่จริงๆแล้ว ผู้ชนะครั้งนี้ น่าจะเป็นสีจิ้นผิง และ ดูเตอร์เต้ มากกว่าโดนัลด์ทรัมป์ครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ